โอเคครับผมเดี๋ยวจะมาทำคลิปสอนวิธีเอาก้านลูกสูบออกนะครับ หลายท่านก็คงมักง่ายครับผม งานช่างไม่ใช่ว่างานโนเนมนะครับ อันนี้ทำเหมือนเด็กฝึกงานครับผมเดี๋ยวผมจะ เอาให้ดูนี่ครับผม เป็นก้านตัวนี้เห็นไหม มันจะมีรอยไขควงสับเห็นไหม คือไอตัวปลายไขควงเขาจะชุบแข็งมานะครับ มันเป็นเหล็กที่ชุบแข็ง ผมเจอหลายเครื่องนะครับที่ทำอย่างนี้ บางทีเราไปใส่มันจะหนุนหลังชาร์ปนะครับผม มันจะให้ข้อไอ้ก้านตัวนี้ติดเลยครับผม ถ้าเราไม่ขัดดีๆนะครับ มันจะติดเลย มันจะฟรีตัวไม่ได้เลยพูดง่ายๆมันไม่มีจังหวะรูนเลย คือมันเป็นหนุนชาร์ปเห็นไหมอย่าไปหาทำเด้อทำอย่างนี้เห็นไหม มันมีกี่ตัว ตัวนี้มีนิดนึงเขาลบไปแล้วเห็นไหม อันนี้เครื่องไม่รู้ใครต่อใครทำมา ผมจะบอกวิธีนะวิธีเอาออก ให้เราหาไม้ที่เป็นท่อนก็ได้เป็นไม้เนื้อแข็งนะ ดันตรงนี้เลย ดันเวลาเอาลูกสูบออกดันตีทะลุเข้าออกไปเลยตรงนี้ ไม้ก็ได้นะครับผมหรือจะเป็นแท่ง โลมิเนียมก็ได้นะครับ หรือจะเป็นแป๊บที่เป็นเหล็ก เหล็กเหนียวธรรมดาอย่าไปเอาเหล็ก ที่เป็นเหล็กชุบแข็งนะครับ ตัวนี้เขาจะเป็นเหล็กชุบแข็ง พอมันแข็งโดนแข็งมันก็จะเป็นรอยเห็นไหมอันนี้ปลายไขควงปลายสกัดเห็นไหม เอาเป็นเหล็กแป๊บท่อไฟพวกอะไรก็ได้นะครับเอาเข้าอย่างนี้เดี๋ยวผมจะบอกวิธีเอาเข้าอย่างนี้ นี่เอาเข้าอย่างนี้ นี่ เอาเข้าดันอย่างนี้ มันจะพอดีเลยเห็นไหมมันจะพยุง แล้วก็พยุงไว้แล้วก็ตอกแค่นั้นเองครับผม ง่ายๆนะครับไม่ต้องไปสับกันอย่างนี้อันนี้ทำเหมือนเด็กฝึกงาน นี่ ไม่ผ่านนะครับผมอย่าทำเลย ต้องมาแก้ต้องมาไล่ขัดอีก อันนี้ผมไม่ได้ว่าสอนนะให้ความรู้ไปด้วย อันนี้ให้ถือว่าให้ความรู้ไปเลยไม่ใช่ว่าสอนงานกันนะครับผม ไม่ใช่ว่าผมเก่งคนเดียวนะคนอื่นอาจจะเก่งกว่าผม แต่จุดละเอียดมันมีครับผมงานประกอบเครื่องนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะทำกันมั่วครับผม โอเคครับผมประมาณนี้นะครับ